เวลาเราระลึกถึงพระสงฆ์เคยมีคนถามพระอาจารย์ว่านึกถึงหน้าพระอาจารย์ต้นได้ไหมคะพระอาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้เพราะพระสงฆ์อ่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวเนื้อตัวหนังของพระอาจารย์แต่เป็นองค์คุณให้เราฝึกระลึกด้วยนามธรรมวันนี้ก็เลยงงว่าแบบ ไม่นึกถึงหน้าพระอาจารย์แล้วตัวเองนึกถึงหน้าใครพระสงฆ์อ่ะพระสงฆ์อ่ะแต่พอเราเข้าใจว่าที่ว่าทุกขสัจจะในอริยสัจสี่อ่ะทุกข์ที่เป็นรูปขันธ์นามขันธ์ที่เป็นร่างกายกับจิตใจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เราอย่างไรอ่ะมันเกิดดับอย่างไรอ่ะอ๋อร่างกายกับจิตใจของพระอาจารย์ก็เกิดดับเหมือนกันร่างกายของพระอาจารย์เนี้ยที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยสุดท้ายวันหนึ่งก็จะไม่มีพระอาจารย์อยู่จริงๆให้เราได้เห็นสุดท้ายวันหนึ่งจะเหลือแค่นามธรรมเพราะนั้นร่างกายของพระอาจารย์ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ต้องย่อยสลายไปเหมือนกันหมดทุกคนเท่าเทียมเสมอเหมือนกันหมดร่างกายเราก็ต้องย่อยสลายพอวันนี้เข้าใจได้แบบนี้มันทำให้วันนี้เข้าใจทุกขสัจจะและเข้าใจว่าพระรัตนตรัยที่พระอาจารย์บอกว่าไม่ต้องให้นึกถึงรูปเพราะว่ารูปมันไม่คงทนถาวรเราเลยต้องนึกถึงเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมเพราะนั้นช่วงแรกท่องไปก่อนได้เลยแต่พยายามใฝ่หาหาคำตอบเรียนรู้จากการปฏิบัติฟังธรรมฟังให้มากพิจารณาให้มากปฏิบัติให้มากเพียรให้มากแล้วเราจะเข้าใจเองว่าพระรัตนตรัยคืออะไรนะคะ